โรงเรียนบ้านขุนฝาง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกทุกท่าน โรงเรียนบ้านขุนฝาง ตั้งอยู่เลขที่ 96/1 หมู่ 6 ตำบลขุนฝาง อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 1 บริหารงานโดย นายจิรพงษ์ ซาทรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนฝาง โรงเรียนบ้านขุนฝาง มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 12 คน จำนวนนักเรียน 86 คน โรงเรียนบ้านขุนฝาง มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศทางนวัตกรรม อันนำมาสู่การพัฒนารูปแบบ การเสริมสร้างนักเรียน โดยใช้ 5G โมเดล บ้านขุนฝางสกูล โดยมีการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพภายใน ได้แก่ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดังนี้ G1 คือ Good School โรงเรียนบ้านขุนฝาง มีการสร้างภาคีเครือข่าย บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และมีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายที่ชัดเจน มีการปรับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับผลการจัดการศึกษา สภาพปัญหา ความต้องการการพัฒนา และนโยบายการปฏิรูปการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่าย สนับสนุน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกันเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา G2 คือ Good Director ผู้อำนวยการมีภาวะผู้นำทางวิชาการ บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่าย สร้างบรรยากาศในโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ PLC และมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ G3 คือ Good Teacher ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตามความต้องการและความจำเป็น มีความรู้ความสามารถในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน และสร้างกระบวนการจัดกิจกรรม มีการวัดและประเมินผลการเรียนอย่างเหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา ครูจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการ ส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน G4 คือ Good Activity โรงเรียนส่งเสริมการเรียนรู้ พัฒนาทักษะ ส่งเสริมความสุขในการเรียนรู้ และใช้ชีวิตในโรงเรียน โดยบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนจัดหาสื่ออุปกรณ์และเทคโนโลยีมาสนับสนุน ซึ่งมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน เช่น กิจกรรมวิชาการ กีฬา ศิลปะ ดนตรี จิตอาสา และกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เป็นต้น G5 คือ Good Student เป็นเป้าหมายสำคัญของโรงเรียน ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม ตามบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ โรงเรียนบ้านขุนฝาง มีผลงานเชิงประจักษ์ คือได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบ รับบวร รักศีลห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ในระดับประถมวัย ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 71 การประกวดคลิปสั้น How to Say No Yaba ซึ่งเป็นผลงานการสร้างนวัตกรรมของนักเรียน ได้รับรางวัลระดับอำเภอ เป็นเงินรางวัล 5,000 บาท
ท่ามกลางความกดดัน สับสน วุ่นวาย
วัยรุ่นฉลาดอย่างเราต้องไม่หลงทาง
ยาบ้าไม่ใช่ทางออก
Be smart to say no.
Just say no.
อย่าหาทำสักเก้ากับเมียตัวเองไม่รัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัด เคยเสียวบางชวนใต้ยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่ลูกเสือรุ่นใหม่ไม่อาจไม่ทิ้ง พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังและฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยาไม่เล่นยาไม่เล่นยา
โรงเรียนบ้านขุนฝาง ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่มุ่งมั่น พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา รวมถึงส่งเสริมการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะ และสร้างความสุขในการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตในโรงเรียนให้แก่ผู้เรียน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอกทุกท่านเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้